สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก วันนี้เสนอตอนเมนูนี่อะไร ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เออ
สามแยกโคกตูมเนี่ยแล้วก็มี
ซอย6จ้ะซอย6
ไก่โคกตูม มีปลาเค็ม แล้วมีอะไรเนี่ย ของเมื่อวานหัวปลาทูครับของเมื่อ มีไข่ต้ม นะ เดิมมะนาว หอม นี่ครับกระเทียมพริกแล้วขาดไม่ได้เลยครับ เกลือ ข้าวภูเขาไฟ วูถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ
วู
เราก็โรยก่อน
น้องรัก ขอน้ำปลาหน่อย
นี่แล้วขาดไม่ได้ น้ำเปล่า กินวันละ2 ลิตรถึง3 ลิตร น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ครับขอขอบคุณวัตถุดิบทั้งหลายบนโลกใบนี้ด้วยนะครับจะกินได้นะครับพี่แกะ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย พอเลยนะ มีซาวแท้ มีซาว เอาอะไร เส้นนะ
ทั้งเส้นทั้งน้ำ โปะได้เลย
ขอโทษด้วยนะครับ
ต้องมีกระบวยอย่างนี้มันไม่ค่อยไทย
ก๋วยเตี๋ยวยังอะไรนะเครื่อง เนื้อยังไม่ทันยุ่ยเลย